ทับทิมพูดถึงช่องมากสีเรียกได้ว่าสำหรับนางเอกสาวสวยและพิธีกรคนเก่งอย่างทับทิมอัญญารินหลังร่วมงานกับวิกหมอชิตมานานกว่า 13 ปี เชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้ว่าทำไมถึงตัดสินใจเป็นฟรีแลนซ์ล่าสุดทับทิมอัญญารินก็ออกมาเปิดใจเคลียร์ในรายการคุยแซ่บโชว์ว่านี่คือการตัดสินที่นานมากแต่โชคดีที่ทางผู้ใหญ่เข้าใจและน่ารักมากเพราะก่อนหน้านั้นทางช่องมีการเรียกเข้าไปคุยกันต่อสัญญากับงานรับละครก่อนตัดสินใจไปปรึกษาพี่ผู้ใหญ่ในวงการและครอบครัวที่บ้านจนได้ข้อสรุปว่าสิ่งที่เราอยากได้จริงๆคืออยากมีความก้าวหน้าในทางด้านงานละครอยากพัฒนาฝีมือได้เจอบทบาทใหม่ๆแปลกๆเลยบอกผู้ใหญ่ว่าจะขอเป็นอิสระซึ่งเป็นการจบกันด้วยดีซึ่งถ้าเซ็นสัญญาต่อก็อาจจะมีบางส่วนกระทบกับงานด้านอื่นๆที่เราอยากลองทำเราอยากมีประสบการณ์ในตรงนั้นมากขึ้นตอนนี้ก็อิสระสามารถกลับไปร่วมงานกับช่องเก่าได้เหมือนเดิมและทำงานกับทุกที่ทุกค่าย